สนับสนุนโดย Cat Datacom Connecting Dreams Gigabyte thermaltake ttesports Avexer และ NVIDIA สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Modder รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวของนัก Modify Computer หรือนักสร้าง Case Computer ระดับแนวหน้าของประเทศไทยครับ สำหรับสัปดาห์นี้ครับ เราก็มี The Modder อีกหนึ่งคนนะครับ ที่จะมาสร้างสรรค์ผลงานที่เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์และแบบฉบับของตัวเองครับ ซึ่งจะเป็นใครและน่าสนใจแค่ไหน เราไปติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อพลศรุต โรมวิลาศครับ ชื่อเล่นก็ใจเย็นนะครับ สำหรับโปรเจกต์นี้ก็คือใจเนี่ยคือคิดว่าคืออยากจะทำ Tower Mod เครื่องหนึ่ง โดยที่ว่าฉีกฉีกรูปร่างของตัว Tower ออกไปเลย โดยโดยใช้โครงเดิมอยู่ เนื่องจากว่าเราเราต้องการ rack ในการยึดอะไรพวกนี้จากจาก Tower ตัวเดิมอยู่ โทนสีเนี่ยอยากจะทำสีที่ว่าไม่ค่อยมีคนทำคือสีเงิน เพราะว่าค่อนข้างหาอุปกรณ์ได้ได้ยาก ซึ่งตัวอุปกรณ์เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีสีเงิน ตัวชุดน้ำเนี่ยก็ก็ก็คงลงแบบ full system คือทั้ง ซี พี ยู แล้วก็ตัวการ์ดจอ สไตล์อย่างผมก็คือแบบแนวแนวพวกอิเล็กทรอนิกส์หน่อย เพราะว่าเออเราเราชอบตรงนั้นก็จะใส่รายละเอียดตรงนั้นลงไปในในในตัวเคสว่าเออเฮ้ยเราเราชอบแนวนี้นะอาจจะมีไฟที่แบบแปลกกว่าชาวบ้านเขาหรือหรือมีจุดเด่นของตัวเคสที่ว่าเออรู้นะว่ามันเป็นสไตล์ของเรา สำหรับขั้นตอนนี้ก็คือเป็นขั้นตอนของการถ่ายภาพเพื่อจะใช้ในการดีไซน์ ก็หลักการง่ายๆก็แค่ถ่ายให้ครบทุกมุมปกติกล้องเนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสว่าจะคมชัดขนาดไหนเพราะว่าเราก็เอาไปใช้งานแค่ภาพถ่ายนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไฟล์ลงคอมเพื่อจะใช้ในการวัดสเกลว่างานที่เราออกมาเนี่ยมันควรจะไซส์ขนาดอะไรเท่าไหร่ หลักๆของพี่เลยเนี่ยคือพี่ทำงานโดยที่ว่า ค่อนข้างจะทำให้มันออกแบบให้เสร็จก่อนแล้วก็ไปทำตามแบบที่เราทำส่วนรายละเอียดที่แบบว่าจะเสริมเติมจากตัวนั้นเนี่ยจะนิดนึงจะไม่หลุดกรอบออกไปเพราะว่า มันจะกินระยะเวลาของตัวเคสไป อ่าตอนนี้ก็คือเคสที่ถ่ายรูปมานะครับแล้วก็ผมได้ดีไซน์ผ่านเอ่อ Illustrator ซอฟต์แวร์ Illustrator คือมันเป็น สอง ดี ก็ทำงานค่อนข้างง่ายดีเพราะว่าเรายังไม่ถนัดถึงขนาด สาม ดี ก็มีการวาดแบบ เพื่อว่าจัดวางตำแหน่งของตัวฝาเคส ให้เหมาะกับกับชิ้นส่วนที่เราใส่เข้าไปเช่นอย่างตัวนี้ผม ผมให้เป็นหม้อน้ำ ว่าไซส์ขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำ ว่าแท้งตัวนี้จะควรจะอยู่ไซส์ประมาณขนาดนี้เราจะตีแผ่นอะคริลิก ตีแผ่นบนตัวเคส เสร็จแล้วเนี่ยแผ่นที่สองชุดที่สองเนี่ยก็คือการตัดอะคริลิก อะคริลิกตัวนี้เนี่ยเป็นสีเหมือนกระจก มาติดซ้อนกันอีกชั้นหนึ่งเพื่อทำให้ดูเหมือน แนวเหมือนพวกแนวกระเบื้องที่แตกอะไรประมาณนี้ ไม่ได้เลยหรอกคือเปิดเน็ตดูนี่แหละแล้วเจอพวกภาพ abstract แนวสามเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็เลยมองว่าเออเฮ้ยปกติเราเจอแต่เคสเคสที่แบบว่าเออเป็นสี่เหลี่ยมเป็นวงกลมอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ค่อยเห็นเห็นแบบเออแนวนี้แล้วแล้วเขาใส่แบบเต็มทั้งเคสอะไรอย่างเงี้ยก็เลยฉุดไอเดียขึ้นมาว่าเออเฮ้ยเราน่าจะมาลองเอาแต่ว่าแผนเดิมเราก็คือเราชอบเคสเล็กอยู่แล้วแล้วก็ทรงเนี่ยก็คือเป็นสี่เหลี่ยมก็มันจะท้าทายตรงที่ว่าคือเราใส่บอร์ดใหญ่แต่ว่าเราทำในเคสเล็กอืมก็ก็ก็จะค่อนข้างยากตรงนี้ ทำไมถึงเลือกตัวนี้ก็เพราะว่าหนึ่งคือจำนวนแรมใส่ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็นซ็อกเก็ตสองศูนย์หนึ่งหนึ่ง สองศูนย์หนึ่งหนึ่งเนี่ยคือจะใส่แรมได้แปดช่อง ก็พอร์ต SATA ก็เยอะ แต่ที่สำคัญเลยเนี่ย เอส เอส ดี แบบ เอ็ม ทู ตัวนี้เนี่ยจะมีการ์ดมาเสริม ก็คือสามารถใส่ลงบนการ์ด ตัวนี้ได้เลย แล้วก็เสียบลงไปบนบอร์ดบล็อก ซี พี ยู เนี่ยจะไม่ค่อยมีใครใช้เพราะว่าผมผมเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยชอบบล็อกมันใหญ่ดีเป็นของ Swiftech ครับแล้วก็ส่วนบล็อกแรมเนี่ยจะเป็นของ เอ เอส พี ซี เป็น copper เป็นทองแดง ทั้งชุดนี้จะเป็นทองแดงส่วนการ์ดจอก็จะเป็นนิกเกิล พื้นที่น้อยมากจะลงชุดน้ำเข้าไปเนี่ยก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่อีกพื้นที่การทำงานจะจะจะเล็กมากแล้วก็เราต้องคำนวณเรื่องระบบระบายความร้อนอะไรดีๆเพราะว่าการ mod เคสก็ต้องต้องมองถึงทางลมด้วยว่าควรจะเข้าทางไหนออกทางไหนอ่าครับต้องทำให้พอดี ชุดปั๊มผมจะไว้ด้านหลังของเคสเนื่องจากว่าจะแยกระบบกัน แล้วก็น้ำเนี่ยจะ ผมเนี่ยจะสะดวกตรงที่ว่าส่วนมากจะวิ่งเข้าหม้อก่อน เพราะว่าคือไม่รู้ความรู้สึกส่วนตัวคือว่าการที่ว่าทำให้น้ำมันเต็มหม้อก่อนเนี่ยคือมันมันค่อนข้างไล่น้ำได้ไวไล่อากาศได้ไว เสร็จแล้วก็จะวิ่งมาที่การ์ดจอเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมเล่นเกม การ์ดจอจะร้อนกว่า ซี พี ยู แน่นอน แล้วก็ค่อยถ่ายตัวนี้ไปที่ ซี พี ยู ซี พี ยู เนี่ยผมใช้เป็น ไอ เจ็ด ตัวเล็กซึ่งมันก็ไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่ แล้วก็จะต่อมาที่แรมแล้วก็วนกลับไปที่ระบบ วนกลับมาที่หม้อน้ำใหม่ ตอนแรกมองว่าเป็นสติกเกอร์ เพราะว่าเราเรายังไม่รู้ว่าเออเฮ้ยมันมีมันมีงานอะคริลิกที่แบบว่าคล้ายๆกระจกด้วยท่านจะทำเป็นกระจกเลยเนี่ยก็ทำแล้วค่อนข้างอันตรายเกิดมันบาดมันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เลยมองว่าเออเป็นเป็นอะคริลิกแบบ mirror เป็นเป็นแนวเหมือนกระจกเงาประมาณนี้ก็เลยว่าดูแล้วเออมันน่าจะเท่นะอืมก็เลยเริ่มคิดแบบออกมาก็ลองใส่สีลองคร่าวๆลองจินตนาการดูจากไฟล์ที่เราดูว่าเออมันน่าจะออกมาเป็นแนวนี้นะ คืออยากจะให้มันมีอะไรที่แบบว่าเออดูแปลกดีก็ จะติด ตัวแผ่นสีเงินเนี่ย ก็เกือบทั้งหมดแหละแต่จะมีโซนอยู่โซนหนึ่งคือใจเนี่ยคือกะจะเป็นโซนนี้ เนี่ยจะมีช่องเล็กๆตรงนี้เนี่ย ผมจะเปลี่ยนเป็นแผ่นใสแทนจะซ้อนด้วย พี ซี บี board คือเป็น พี ซี บี เสียนี่แหละของการ์ดจอนี่แหละ เพื่อทำให้มันดูแปลกขึ้น มุมนี้เนี่ยคือจะมีคอของ จี พี ยู นะครับ ก็มันจะทำให้รู้สึกว่าเออเฮ้ยเหมือนเหมือนมีหัวใจอยู่ตรง ตรงหน้าเคสอะไรประมาณนี้นะครับ บางคนเนี่ยก็คือจะจะบิ้วเหมือนหน้าเคสใหม่ใส่ลายใส่อะไรเข้าไป แต่อันนี้ก็คือว่ามันจะเยอะกว่าคนอื่นหน่อยตรงที่ว่าเราตีกรอบไว้เราเจาะรูอะคริลิกไว้เราใส่แผงวงจรเข้าไป เราใช้การ์ดจอตัวไหนเราก็ตัดแผงวงจรด้านนั้นแต่ว่าข้อข้อความยากของมันเนี่ยคือเราไปตัดตรงชิปเซต จี พี ยู ซึ่งมันจะต้องคำนึงว่ารูตรงเนี้ยที่เรากะไว้เนี่ยมันพอดีไหมอืมพอมันพอดีปุ๊บเนี่ยก็จัดการวางแบบว่ามันจะเห็นไหมว่าเวลาเราส่องมองเข้าไปเนี่ยเราก็ควรใส่ไฟเพิ่มไฟเนี่ย เราก็จะ ยึดหลักตามเดิมคือไฟสถานะเคสซึ่งเราเราใช้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วยคือการโหลดฮาร์ดดิสก์การเปิดเครื่องเปิดอะไรแสดงสถานะว่าว่าเราใช้งานอยู่ แต่ว่าส่วนส่วนปุ่มสวิตช์ปิดเปิดเนี่ยก็คือเราทำไว้แค่สวิตช์เปิดเพราะเดี๋ยวนี้จริงๆแล้วเคสก็คือจะเจอแต่พวกสวิตช์เปิดไม่ค่อยเจอสวิตช์รีเซ็ต เป็นการใส่ชิ้นส่วนนะครับที่ว่าเราออกแบบแล้วก็ตัดตัวเลเซอร์มานะครับ ประกอบเข้ากับฝาข้าง ก็มีการเรียงชิ้นส่วนให้ฝาข้างดูมีมิติมากขึ้น เพราะชิ้นส่วนมันก็อาจจะดูค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะว่าตัวเคสนี้ก็ดีไซน์ตามแบบที่ทำออกมาครับ ตัวอะคริลิกเนี่ยก็คือจะมีแผ่นที่เรียกว่าแผ่น mirror คือเป็นแผ่นลักษณะคล้ายๆกระจก แล้วก็สองก็คือเป็นแผ่นใสวางซ้อนกันนะครับแล้วก็ขันน็อตเข้าไปกับตัวฐานอะคริลิกที่เป็นสีดำด้าน ถ้าเป็นตัวฝาเต็มของด้านซ้ายเนี่ยที่โชว์ทางน้ำเนี่ยก็จะอยู่ด้านล่างพอดีตัวนี้ผมประกอบเสร็จไปแล้ว ก็จะเป็นชิ้นงานในลักษณะนี้ ก็ลักษณะเดียวกันก็คือมีฝาใส บวกด้วยขอบขันน็อตยึด ไม่รู้อ่ะคือจริงๆแล้วเราก็ทำทำทำอยู่อ่ะ ยังไงมันก็ต้องทำให้เข้าอ่ะเพราะว่า คือถ้าเกิดฉุดไอเดียขึ้นมาแล้วก็ มันจะมีรายละเอียดที่แบบว่าไม่เข้าหรือยังไงเราก็ต้องเสริมเติมแต่งให้มันมันเข้ากับ concept ที่เราคิดไว้ ปัญหาคือเคสตัวนี้เนี่ยแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งฮาร์ดแวร์ก็คือตัว logic board อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งของ ของตัว power supply ชุดสายไฟอะไรพวกนี้การที่แบบว่าจะทะลุจากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันก็จะค่อนข้างซับซ้อน อืมเราก็จะต้องเจาะผนังเคสว่าจะมีทางน้ำวิ่งผ่านตรงนี้แล้วย้อนกลับมาอีกที่หนึ่งนะ เนี่ยการการดีไซน์มันก็จะต้องต้องออกมาในในแนวที่แบบว่าเข้ากันได้กับตัว body case ด้านนอกที่เรา mod
สนับสนุนโดย Cat Datacom Connecting Dreams Gigabyte thermaltake ttesports Avexer และ NVIDIA
ประกอบชิ้นส่วนทุกอย่างเข้าไปเพื่อถ่ายรูปแล้วก็วัดไซส์วัดอะไรต่างๆ ตอนนี้เนี่ยก็จะถึงขั้นตอนของการรื้อ เพื่ออะไรเพื่อทำงานที่เราจะต้องเก็บคือง่ายๆเรียกว่าเก็บรายละเอียดด้านในของเคส ผมจะต้องเจาะ field port ตรงส่วนนี้ส่วนข้างล่างอีก ทำไมถึงจะต้องประกอบเข้าไป เราจะได้เห็นรายละเอียดจริง เพราะถ้าเกิดว่าเราเราสุ่มเจาะมันจะไม่เป๊ะ ดอกสว่านที่ใช้ในการเจาะ field port นะครับเขาเรียก ส่วนมากเขาจะเรียกดอก hole saw คือมันเป็นใบมีด ผมเจาะไปแล้วเนี่ยเนื่องจากว่ามันจะไม่พอดีก็เราก็ต้องแต่งหน่อย ใช้ตะไบบ้าง ใช้หินขัดบ้าง เพื่อให้มันพอดีแล้วก็เก็บความคมของของตัวเหล็ก มันจะได้ไม่บาดมือเรานะครับอันนี้ก็ เป็นการ ใส่ field port เพื่อทำเป็นกำแพงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย field port เนี่ยมันจะต้องคำนึงถึงตำแหน่งของสายไฟที่เราวิ่งผ่านคำนึงถึงตำแหน่งว่ามุมตรงนั้นเนี่ยสามารถจะโค้งโค้งตัวท่อได้ไหมเพราะว่าการที่งออย่างเงี้ยก็คือค่อนข้างจำกัดองศาของท่อ ก็พี่จะเอาบอร์ดใส่เข้าไปทั้งหมด แล้วก็ทุกอย่างใส่เข้าไปทั้งหมดแล้วลองกะดูแล้วก็จัดการ mark รู field port ไว้ ก็คือจะได้เจาะตามรูที่เราต้องการคืออันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างซีเรียสเพราะว่าถ้าเกิดเราเจาะพลาดเนี่ยผนังเคสเนี่ยคือมันจะแก้ค่อนข้างยาก การดัดท่อเนี่ยก็ส่วนมากแล้วแต่คนนะแต่ว่าสำหรับเย็นเนี่ยคือมีอุปกรณ์ก็ตัวเหลา เหลาท่อเหลาเนี่ย เหลาไม่ให้มันคมเพื่อว่าไม่ให้มันไปบาดตัว fitting ข้างใน fitting เนี่ยจะมี O-ring คือถ้าเกิดว่าท่อมันคมเนี่ยพอเรายัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็ทำให้ O-ring ฉีกขาดได้นะครับ สองตะไบ แล้วก็สามซิลิโคนดัดท่อนะครับ ก็สี่ก็คือ heat gun ไหนที่คิดว่าพอแล้วเนี่ยก็คือมันจะรู้สึกว่ามันจะนิ่มนะครับ เนี่ยมันจะเริ่มโค้งงอได้ พยายามตัดเผื่อไว้ตัวท่อเนี่ยคือเราจะได้ค่อยๆแต่งทีละนิด Fitting ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ multi-link ข้อควรระวังในการใช้เนี่ยก็คือ การที่เราจะเสียบท่อเข้าไปเนี่ยท่อเราเนี่ยก็คือต้อง ต้องเจียให้ระนาบขนานนะครับแล้วก็เวลาเสียบเข้าไปเนี่ยให้มองไปที่ตัว O-ring นะครับมันจะมีทั้งหมดสองชั้นก็คือให้ท่อเนี่ยกินเข้าไปใน O-ring ทั้งสองชั้นเลย เพื่อป้องกันการรั่วหรือการซึมครับ อันนี้กำลังวัด การติดแท้งนะครับว่าควรจะอยู่ประมาณไหน เพราะว่าต้อง ต้องดูตามรู fill port ที่เราเจาะไว้ด้วยว่าท่อเนี่ยมันมันตรงกันไหม ตัวนี้จะค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่ามีเนื้อที่ขนาดเล็กนะครับ ส่วนแท้งเนี่ยผมใช้เป็นไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะว่าขนาดเนี่ยเคสเนี่ยค่อนข้างเล็กนิดนึงก็เลยว่าเลือกเป็นไซส์นี้ดีกว่า ตัวนี้เป็นปั๊มนะครับ ก็จะมาอยู่ใต้นี้ ทีนี้เราตัวนี้มันจะติดเราก็ต้องทำการเอาออกก่อน ตัวนี้เนี่ยจะจะเป็น ลักษณะของรีเวท ก็ต้องใช้สว่านเจาะออกผมจะเจาะออก นี้เดี๋ยวต้องรื้อหม้อน้ำออกด้วยนะครับเพราะว่ามันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แก้ไขในส่วนนี้ จะเอาท่อนแรกออก งานดัดส่วนมากจะจะยากตรงที่ว่าเราเรากะประเมินไม่ถูกพี่ก็ใช้โดยการที่แบบว่าพี่ดัดลวดเทสก่อนว่าทางน้ำจะออกมาเป็นแนวไหน สำหรับตัวนี้ก็คือจะเป็นเส้นที่ค่อนข้างยากนิดนึง ก็จะเป็นเส้นระหว่างปั๊มวิ่งผ่านกำแพงเข้าไปอีกฝั่งนึงนะครับ ก็ตัวนี้มุมจะค่อนข้างเล็ก การดัดช่วงต่อที่ อยู่ใกล้กันเนี่ยก็ต้องระวัง ความร้อนนะครับ เพราะมันจะคืน คือท่อเนี่ยมันจะโค้งคืน กำลัง ปั้นให้มันพอดีอยู่ มุมค่อนข้างแคบ เป็นอุปสรรคของการดัด ถ้ามันยังเบี้ยวหรือยังไงอยู่นิดนึงเนี่ยก็คือเราค่อยๆไปแก้ในในตัวงานก็ได้ อย่าลืมสิ่งที่สำคัญของการ mark ก็คือ mark เผื่อไว้ก่อน รอบแรกนี่ง่ายกว่าครับ อันนี้ค่อนข้างยากนิดนึง มุมแคบมันกะลำบาก ตัวนี้เนี่ยน่าจะดัดอีกราวๆประมาณสักสิบเส้นได้ เดี๋ยวจะต้องมาดูทางอีกทีนึง ส่วนเรื่องปัญหาเนี่ยก็อาจจะเจอในลักษณะนี้แหละว่าดัดไม่ตรงหรืออะไรเราก็ค่อยๆแก้ไป งานพวกนี้จะเป็นเป็นงานที่ค่อนข้างละเอียด สิ่งสำคัญคือหลังจากที่เราดัดท่อแล้วเนี่ย เอ่อ เราอย่าเพิ่งประกอบทุกอย่างใส่เข้าไป การที่เราเดินเดินไฟเดินอะไรเข้าไปเนี่ยมันมันจะเทสค่อนข้างลำบาก ให้เราเทสเฉพาะน้ำก่อนก็คือการเติมน้ำแล้วก็ต่อไฟด้านนอกเพื่อรันระบบ อีกอย่างหนึ่งคือมันจะช่วยล้างพวก ผง ผงของท่ออะคริลิกที่เราตัดเนี่ยทิ้งไว้ในในท่อนี้ คือถ่ายน้ำออกมาปุ๊บมันก็จะเอาสิ่งสกปรก อะไรพวกนี้ออกมา เราจะได้ใช้น้ำรอบสองเนี่ยคือใช้ได้ค่อนข้างนาน จุดเด่นหลักๆเลยเนี่ยก็คืออยู่ที่ตัวหน้าเคส กระจกหน้าเคสเนี่ยคือจะทำให้ไม่เท่ากันอย่างที่เราว่าคือแนวแนว abstract แล้วก็ จะมีการใส่ รายละเอียดของเราก็คือตามที่เราชอบมีแผงวงจรมีชุดไฟมีอะไรที่แบบว่าเออเฮ้ยดูแล้วว่ามันเป็นสไตล์ของเราสไตล์ของน้าเย็นนะอะไรประมาณนี้ ในเคสตัวนี้เนี่ยก็คือเราเลือกใช้เป็นสายตัวเทฟลอน เทฟลอนเนี่ยข้อของข้อดีของมันคือปลอกมันจะจะค่อนข้างเล็กแต่ไส้เนี่ยมันจะเท่าไซส์ปกติ แล้วก็เวลารวบสายเนี่ยอย่างเช่นยี่สิบสี่ pin เนี่ยบางคนจะเห็นเป็นนิ้วเลย แต่ว่าอย่างสายเราเนี่ยคือรวบปุ๊บเหลือแค่นิ้วก้อย ค่อนข้างเล็กมากแล้วก็เดินทางได้ได้สวยงามจุดเด่นมันคืออยู่ที่สีเงินซึ่งเข้ากับ Concept แน่นอน ทางน้ำเนี่ยคือ เนื่องจากว่าพื้นที่ค่อนข้างจำกัด จริงๆมองว่าการที่แบบว่าใช้ fitting เยอะไปเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำเนี่ยอั้นระบบ หม้อน้ำเนี่ยจะมีด้านหลังความหนา สี่สิบห้า ตัวหม้อเนี่ยก็คือจะกลายเป็น แปดสิบ สอง ตอนก็เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ หม้อนี้ก็จะไม่ค่อยมีคือชาวบ้านเขาไม่ใช้กัน <laughs> มันเป็นหม้อขนาดจิ๋วแต่ว่าเราเลือกให้พอดีกับเคส ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นไซส์ สองร้อยสี่สิบก็คือพัดลม สิบสอง สิบสอง เซน สองตัว เราเห็นเนี่ยคือดูจากงานแต่ละคนเนี่ยเราไม่เคยเจอน้ำที่แบบว่าสีแปลกๆ ซึ่งเราก็พยายามผสมเทสดูหลายๆสีแล้ว เรามองว่าเอ้ยสีนี้มัน เออมันโดนโดนใจอ่ะคือลองสีฟ้าแล้วก็ไม่ได้ ลองสีแดงแล้วก็มันก็ยังไม่ใช่ ก็เลยลองแบบสีออกเขียวหยกหน่อย เออมันดูแล้วแบบว่าเอ้ยทางน้ำเนี่ยมันแปลกดี แต่ว่าเราเล่นเล่นตรงที่ว่าคืออย่างไม่ไปสีเขียว ยู วี เลย เราเปลี่ยนเป็นน้ำพวกออโรราแทน ตัวน้ำออโรราเนี่ยก็จะคือจะแปลกกว่ากว่าชาวบ้านเขาคือมันจะมีผงมุกวิ่งในน้ำอืมแต่ว่าพวกนี้เนี่ยคือระยะ อายุของน้ำเนี่ยก็คือจะจะน้อยกว่าชาวบ้านเขาก็คือส่วนมากเราก็ใช้เปลี่ยนทีนึงห้าเดือนหกเดือนเปลี่ยน จริงๆแล้วคิดไว้ก่อนเพราะว่าคือตัวเคสเนี่ยจริงๆแล้ว concept ของมันเนี่ยคือมันทำต่อยอดได้ เราเนี่ยอยากจะเอาฝังเข้าไปบนโต๊ะ แต่ว่าคือด้วยความที่แบบว่ามันมันน้ำหนักค่อนข้างเยอะ เราก็เลยว่า เออให้เสริมขาให้มันดูลอย มันออกจะแนวแนว modern หน่อยอะไรอย่างเงี้ยอืมไม่เหมือนชาวบ้านเขาหน่อย <laughs> นั่นแหละก็มันก็เป็นจุดเด่นของของโซนโซน gaming เรา ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟสถานะ คือไฟสถานะตัวฮาร์ดดิสก์กับ power on ของตัวเครื่อง ผมจะทำไว้ข้างหน้าตัวเคส สายตัวนี้เนี่ยถูกเข้ามาเพื่อให้เสียบหลอด แอล อี ดี ได้ง่าย ส่วนเรื่องขั้วที่ปลายสายเนี่ยก็มันจะเป็นสายต่อยาวอีกทีนึง เพื่อใช้ตกแต่ง ข้อดีของมันคือถอดหลอดเปลี่ยน อยากเปลี่ยนสีไหนก็เปลี่ยน ขั้นตอนทั้งหมดก็อยู่ราวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้ว ตอนนี้เนี่ย จะเป็นการตกแต่งหน้าเคสเพิ่มนะครับ คือ ให้เห็นถึงส่วนสำคัญของการใส่ลายเซ็น การใส่สไตล์ mod ของผมใส่เข้าไปในในตัวฝาหน้าของเคส ผมจะทำการตัด พี ซี บี คือตัด พี ซี บี ของการ์ดจอที่เสียแล้วเนี่ยในจุดเด่นของของตัวชิปเซตของเขา แล้วก็จุดเด่น ผมจะทำอะคริลิกแผ่นใสใส่ลายเซ็นของตัวเอง แล้วก็มีการเติมไฟหลอด แอล อี ดี เข้าไปเพื่อว่าจะให้มองแล้ว เป็นช่องกระจก แล้วก็มองเห็นเข้าไปในตัวการ์ด จริงๆก็จะเห็นจากข้างหน้านั่นแหละ เพราะเราใส่ลายเซ็นเราแบบคือภูมิใจอะตรงเนี้ย <laughs> ว่ามันไม่มีใครทำอะอืม งานที่เราเจอส่วนมากก็จะเจอแต่แบบคืองานอะคริลิกงานติดสติกเกอร์งาน wrap คือตรงนี้เรามองว่าเออเฮ้ยเราซ่อมอยู่ทุกวันเราเจออยู่ทุกวันมันมันอาจจะเป็นจุดที่จุดเด่นของเราเห็น พี ซี บี ใกล้ๆเออมันดูแบบมีอะไรนั่นดีเราก็ เหมือนเลเซอร์ใส่ลงไปบนกระจกว่าเคสใจเย็นนะอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าชอบใจแนวนี้แนวทิปดิบอย่างนี้ก็เถื่อนๆหน่อยอย่างนี้ก็ลองช่วยโหวตดูแล้วกันครับนะครับลองเข้าไปดูบิวล็อกดูอะไรจากเพจก็ได้จะพยายาม ส่งรายละเอียดให้ให้ดูกันทั้งหมดหลังจากที่ออกอากาศแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างครับกับแนวคิดวิธีการและเทคนิคของ The Modder คนนี้ครับในสัปดาห์หน้าครับเรามาดูกันว่าเคสที่เขาสร้างสรรค์มาจะเป็นอย่างไรและก่อนจากไปในวันนี้ครับเราก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราไม่ว่าจะเป็น Cat Datacom Connecting Dreams บริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนนั่นเองครับรวมไปถึง Gigabyte Motherboard thermaltake ttesports Avexir Memory และ NVIDIA ครับ สำหรับวันนี้ครับผมและรายการ The Modder ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ